สวัสดีครับเรื่องราวในตะวันออกกลางมีความซับซ้อนและก็วุ่นวายที่สุดในโลกนะครับแน่นอนว่าทุกที่ในโลกเนี่ยมีความขัดแย้งแต่ว่าตะวันออกกลางนี่หนักหน่วงที่สุดเพราะอะไรล่ะครับปัจจัยหลายอย่างที่เอื้อให้เป็นอย่างนั้นประวัติศาสตร์เผ่าพันธุ์แนวคิดทัศนคติและการปกครองก่อนที่โลกจะรู้จักตะวันออกกลางในอดีตภูมิภาคนั้นก็เกิดสงครามเป็นประจำอยู่แล้วละครับด้วยการปกครองแบบเด็ดขาดอำนาจการปกครองล้นเหลือและความเชื่อเหนือจิตใจผู้นำแต่ละกลุ่มค่อนข้างเกรี้ยวกราดสามารถขีดเส้นให้ประชาชนเดินตามได้แบบไร้ข้อสงสัยจูงใจด้วยความเชื่อของคนนะครับเพราะความเชื่อเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้เหตุผลการเข้าไปของตะวันตกในตะวันออกกลางเป็นยุคของออตโตมันเรืองอำนาจมีการปลดปล่อยกลุ่มคนต่างๆออกจากออตโตมันนะครับหลังจากสงครามโลกครั้งที่1กลายเป็นประเทศที่มากมายแต่ว่าความยากของการแบ่งประเทศก็คือการอยู่แบบกระจัดกระจายของเผ่าต่างๆนะครับเพราะมีวัฒนธรรมแบบเร่ร่อนบางเผ่าอยู่รวมกับประเทศนั้นบ้างประเทศนี้บ้างกลายเป็นชนกลุ่มน้อยแล้วก็เข้ากันไม่ได้นะครับก็มีปัญหามาโดยตลอดแต่ว่าปัญหาที่หนักที่สุดในภูมิภาคก็คือการกลับมาของอิสราเอลในพื้นที่เดิมหลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับชอบธรรมหรือไม่แล้วแต่มุมมองนะครับ หลังจากสงคราม6วันรู้ผลนะครับอิสราเอลโตขึ้นและสหรัฐอเมริกานี่เป็นพันธมิตรมีข้อตกลงกันว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะต้องไม่ขายอาวุธขั้นสูงให้กับชาติอาหรับในภูมิภาคนะครับข้อตกลงนี้มีมาอย่างยาวนานและสหรัฐอเมริกาสนับสนุนอิสราเอลแบบเต็มที่จนเมื่อไม่นานมานี้นะครับสหรัฐอเมริกามีแผนจะขายเครื่องบิน F-35 ซึ่งก็เป็นเครื่องบินสเตลท์และถือว่าเป็นยุทโธปกรณ์ขั้นสูงให้กับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับแน่นอนว่าอิสราเอลเนี่ยไม่พอใจเพราะว่าสหรัฐอเมริกาผิดข้อตกลงที่ให้ไว้นะครับว่าจะไม่ขายอาวุธขั้นสูงให้กับชาติอาหรับสหรัฐอเมริกาลดความตึงเครียดโดยการให้ชาติอาหรับเนี่ยรื้อฟื้นความสัมพันธ์กับอิสราเอลนะครับมีการพูดคุยกับอิสราเอลเรื่องการขาย F-35 ให้กับ UAE และคิวต่อไปก็คือประเทศกาตาร์นะครับหลังจากที่อิสราเอลคัดค้านการขาย F-35 ให้กับ UAE มาโดยตลอดล่าสุดรัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลนะครับก็ยอมให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยขาย F-35 ให้กับ UAE ได้หลังจากที่ได้พูดคุยกับนายมาร์ค เอสเปอร์รัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐอเมริกานะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองอะไรที่ทำให้อิสราเอลยอมตามรายงานของหนังสือพิมพ์ของอิสราเอลนะครับบอกว่าที่อิสราเอลยอมเนี่ยเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเปิดทางให้อิสราเอลซื้อ F-22 Raptor ซึ่ง Raptor เป็นสิ่งที่อิสราเอลต้องการมานานแล้วนะครับแต่ว่าติดกฎหมายของสหรัฐอเมริกาที่ขายให้ไม่ได้เรื่องนี้ยังไม่ได้เข้าสู่การเจรจาใดๆนะครับแต่ว่าเป็นการเปิดทางความเป็นไปได้เท่านั้น สำหรับความยากระหว่าง F-22 Raptor กับอิสราเอลนอกจากกฎหมายของสหรัฐอเมริกาห้ามไว้แล้วนะครับก็คือ Raptor หยุดสายการผลิตไปแล้วการจะตั้งลายผลิตขึ้นมาใหม่ใช้เงินมหาศาลทางที่ง่ายกว่าก็คือสหรัฐอเมริกานี่ยอมให้ Raptor ที่มีอยู่แล้วให้กับอิสราเอลนะครับ Raptor มือสองนั่นเองสหรัฐอเมริกาจะยอมไหมตั้งแต่ที่สหรัฐอเมริกาผลิต Raptor อิสราเอลยื่นขอซื้อมาโดยตลอดนะครับถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะไม่อนุมัติแต่ว่าอิสราเอลก็ยื่นคำขอมาจนทุกวันนี้แล้วครับสาเหตุที่สหรัฐอเมริกาออกกฎหมายห้ามขาย Raptor ในปี 2541 เกิดจากการที่มีรายงานว่าอิสราเอลเนี่ยถ่ายโอนเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกาไปให้กับประเทศจีนนะครับแต่ว่าตอนนี้อิสราเอลกับ Raptor มีความเป็นไปได้มีปัญหาอย่างเดียวก็คือ Raptor เลิกผลิตไปแล้วตอนนี้สหรัฐอเมริกามี Raptor ประมาณ 180 ลำ แล้วก็จำเป็นต้องใช้ให้ไม่ได้ด้วยนะครับจริงๆแล้ว Raptor เทคโนโลยีวัสดุนี้ด้อยกว่า F-35 แต่ว่าสิ่งที่ Raptor เหนือกว่า F-35 ก็คือเครื่องยนต์ความเร็วและก็ความคล่องแคล่วนะครับโดยเฉพาะการทำความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ใช้ Afterburner ส่วนอุปกรณ์ระบบเซ็นเซอร์ F-35 นี่ดีกว่านะครับแต่ว่า Raptor ก็ยังยอดเยี่ยมอยู่เสมอและน่ากลัวกว่า F-35 ด้วยข้อดีของทั้ง F-22 Raptor กับ F-35 ถ้าเอามารวมกันคงจะดีนะครับ เรื่องนี้ถูกศึกษาแบบจริงจังโดยญี่ปุ่นในปี 2018 ซึ่งญี่ปุ่นก็ต้องการ Raptor เหมือนกัน แต่ว่าปัญหาก็คือถ้าผลิตเนี่ยจะมีราคาลำละ 215 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับ หรือว่าประมาณ 6,665 ล้านบาท โดยราคาของ Raptor ของสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ 150 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือว่าประมาณ 4,650 ล้านบาท ซึ่งญี่ปุ่นเลือกพัฒนาเครื่องบินเองนะครับ จริงๆแล้วเรื่องราคาไม่น่าจะใช่ปัญหาหลัก เพราะกาตาร์ซื้อ F-15QA ลำละ 10,000 ล้านบาทนะครับ อันนี้แพงกว่า Raptor ปัญหาก็คือสหรัฐอเมริกานี่ไม่ให้ Raptor มากกว่านะครับสำหรับ F-22 Raptor กับอิสราเอลถามว่าจำเป็นไหม จริงๆแล้วเท่าที่อิสราเอลมีในตอนนี้เหนือกว่าทุกประเทศในภูมิภาคอยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเพิ่มค่าใช้จ่าย มีการวิเคราะห์จากสื่อต่างประเทศว่าอิสราเอลขอ Raptor ซึ่งต้องการกดดันสหรัฐอเมริกานะครับ ทั้งที่รู้ว่าเป็นไปได้ยาก เพราะต้องการโดรนขั้นสูงของสหรัฐอเมริกา หรือว่างบประมาณทางการทหารที่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของอิสราเอลนะครับที่ห้ามสหรัฐอเมริกานี่ขาย F-35 ไม่ได้ ก็ลองเชิงครับขอ Raptor เอาเข้าจริงอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ยิ่งสหรัฐอเมริกามีเครื่องบินยุคที่ 6 มันจะง่ายขึ้น และต่อให้มีเครื่องบินยุคที่ 7 ยุคที่ 8 เนี่ย F-22 Raptor ก็ยังเป็นที่ต้องการอยู่เสมอนะครับ ด้วยดีไซน์ของมันอยู่ได้เป็น 100 ปีทีเดียว